อันนี้รถด่วนนะครับที่เราไปหามา แล้วก็มาคั่วแบบนี้นะครับ ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันนิดนึง แล้วก็คั่วไปนะครับ ของหายากนะครับ อร่อย ปีหนึ่งได้กินแค่ครั้งเดียวนะครับ รถด่วนนะครับ อร่อย อร่อย สวัสดีครับ วันนี้
ครับ เป็นไงครับ
วันนี้มาหารถด่วนนะครับ นี่ รถด่วนที่อยู่ในกองไผ่นะครับ กองไผ่ไม่ใช่กองไผ่ธรรมดานะครับ กองไผ่ที่มีหนามอะครับ ดูดูดู นี่นี่นี่ กระบอกนี้มีนะครับ ดูดู มันมีตัวแม่นะครับ มาเจาะแล้วก็วางไข่นะ ดูนะครับ นี่นี่ อันนี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับ ว่าจะกระบอกนี้มีเยอะไหม โอเค นี่นี่นี่ หากินยากนะครับ ปีหนึ่งได้กินครั้งเดียวนะครับ อันนี้บรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้ได้ไปแล้วนะครับ ได้แล้ว แล้วก็ อันนั้นก็ได้แล้วนะครับ นี่แต่ละกระบอกนี่ยากนะครับ ดู มีแต่หนามเลย มันจะขึ้นตาม ไผ่พวกนี้มันจะขึ้นตามแม่น้ำแบบนี้เลย โอ้ ใช่ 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 ใช่
โอ้โห
กลอกลอก ถือละ ลากลงมา
มันจะลงวะ
ลงก้า มันจะ อันนี้มันอยู่ในนี้นะครับ มันอยู่ข้างในนะครับ เราต้องฟันแล้วก็ดึงลงมานะครับ เพราะว่ามันอยู่ในข้างในแล้วนะครับ เอาออกโคตรโคตรยากเลย ดูดูดู อ๋อ ใกล้ละ ใกล้ละ เจอแล้ว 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 เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ นี่ไง นี่ไง รถด่วนนะครับ อยู่ข้างในนู่น เห็นไหมครับ โอเค ในที่สุดเราก็ตามล่าจนเจอนะครับ
โอ้ย เยอะละ
เบิ้มนี่นะ เรารู้แล้วเขาเลย เบิ้มแล้วนะจ๊ะ นี่ ได้ตัวหนึ่งละ ของโปรดหลายๆ คนนะที่ชอบกินนะครับ ดู เป็นเมนูที่หลายคนนะครับ ชอบกิน คนที่ชอบกินก็ดูไว้นะครับ ว่า คนที่เขาไปเก็บมานะครับ กว่าจะได้กินแต่ละตัว มันยากลำบากขนาดไหนดูนะครับ แล้วก็ใส่ถุงไว้ รถด่วนนะครับ โอ้ เต็มเลยดู รังนี้น่าจะมีเป็นร้อยนะครับ ตัวอ้วนๆ นะครับ ดูนะครับ หมดยัง เหลือเยอะเลย โอ้ ดูมือ เลือดออกเลย โดนหนามไผ่นะครับ เห็นหนามไหมครับนี่ โอ้โห ได้เยอะเลย ดูดิ 100 กว่าตัวนะครับ อันนี้เขาขายกันกิโลละเท่าไหร่นะ 600 กะ กิโลละ 600 นะครับ ของแพง ของ
หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ แล้วอีกต้นหนึ่งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ รถด่วนนะครับ ตัวเป็นๆ นะครับ สดๆ จากกองไม้ไผ่เลยนะครับ โอเค ก็เป็นวิถีชีวิตคนบนดอยนะครับ ก็หากินตามธรรมชาติแบบนี้นะครับ ก็หาแบบตามธรรมชาตินะครับ ตามธรรมชาตินะครับ หาได้ก็กิน หาไม่ได้ก็แล้วไปนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ